ในยามที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในชนบทห่างไกลความเจริญ ภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรเห็นอยู่เสมอๆคือ สภาพราษฎรที่เจ็บป่วย มีสุขภาพอ่อนแอ และเป็นโรคขาดสารอาหาร โดยเฉพาะโปรตีน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมประมงนำพันธุ์ปลาหมอเทศจากปีนังซึ่งได้รับจากองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ มาทดลองเลี้ยงในสระน้ำพระที่นั่งอัมพรสถาน พระทรงเห็นว่าเป็นปลาน้ำจืดที่มีเนื้อมาก เลี้ยงง่าย และขยายพันธุ์ได้เร็ว ต่อมาได้พระราชทานลูกปลาหมอเทศให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ เพื่อนำไปแพร่พันธุ์ในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้ชาวบ้านที่ยากไร้ได้มีอาหารโปรตีนราคาถูกบริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะแห่งประเทศญี่ปุ่น ซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นมกุฎราชกุมาร ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพันธุ์ปลาญี่ปุ่นชื่อทิลาเปียนิโลติก้า จำนวน ห้าสิบ ตัว เนื่องจากปลานี้มีสีดำ จึงพระราชทานนามว่าปลานิล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ในบ่อปลาภายในสวนจิตรลดา ก่อนจะพระราชทานลูกปลา หนึ่งหมื่น ตัวให้กรมประมงนำไปขยายพันธุ์และปล่อยในแหล่งน้ำทั่วประเทศเพื่อให้ประชาชนบริโภค และเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ปัจจุบันมีปลานิลกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านตัวในแหล่งน้ำทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ แม้เมื่อทรงทราบข่าวว่าปลาบางชนิดกำลังจะเริ่มสูญพันธุ์ จะพระราชทานพระราชดำริให้กรมประมงดำเนินการขยายพันธุ์ให้ทันเหตุการณ์เสมอ อาทิ การขยายพันธุ์ปลาบึกและปลากระโห้ รวมถึงงานเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลา ซึ่งไม่เคยมีในเมืองไทย คือปลาทราวส์ ซึ่งดอกเตอร์วอลเล่ จอห์นสัน อธิบดีกรมประมงของแคนาดานำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริว่า ข้าวเป็นอาหารหลักของไทยมาแต่โบราณ และคนไทยส่วนใหญ่ก็ทำนาปลูกข้าวเป็นอาชีพหลัก นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ ทรงจัดทำแปลงนาในบริเวณสวนจิตรลดา และนำพันธุ์ข้าวต่างๆมาทดลองปลูกเพื่อทำการศึกษา ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องทุ่นแรงในการทำนา รวมไปถึงการตั้งโรงสีข้าวตัวอย่าง ปัจจุบัน แปลงนาข้าวทดลองเป็นที่ปลูกข้าวพันธุ์ดี เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ จะนำไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน แจกจ่ายให้กับประสบกนิกรและเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อเป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งโรงโคนมสวนจิตรลดาขึ้น เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่การเลี้ยงโคนมให้เกษตรกรสามารถนำไปดำเนินการเองได้ภายในครอบครัวหรือแบบสหกรณ์ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้คนไทยบริโภคนมสดมากยิ่งขึ้น ปัจจุบัน การศึกษาทดลองด้านอาหารและอาหารแปรรูปในโครงการศูนย์พระองค์สวนจิตรลดา ซึ่งคำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการแก่ประชาชนเป็นสำคัญ ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชนผู้ที่สนใจ ให้สามารถนำความรู้ไปพัฒนาและประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมในหลากหลายรูปแบบที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค